ครับสวัสดีครับผมอ๊อด ออโต้คาร์นะครับ วันนี้เราจะมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ อาจจะเป็นรุ่นไหนสีไหน เดี๋ยวเราจะพาไปติดตามชมกันนะครับ ถึงบ้านลูกค้า สวัสดีครับวันนี้เต็นท์อ๊อด อ๊อด ออโต้คาร์นะครับเต็นท์รถจังหวัดอุบลนะครับคัดเกตนะครับ วันนี้จะ นำเสนอรถ Mitsubishi Attrage นะครับหลังจากที่เราได้ชมภาพเบื้องหลังการเก็บงานมาให้เป็นชมที่เรียบร้อยนะครับ เราจะเป็นการสปานะครับภายในและภายนอกเก็บรายละเอียดให้นะครับ ครับมาดูกันนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับรถคันนี้เริ่มจากที่กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้า โลโก้มิตซูบิชินะครับกระจังหน้าเป็นรุ่นโครเมียมนะครับโคมไฟขนาดใหญ่นะครับไม่ ไม่มีแตกไม่มีเหลืองนะครับไม่มีลายงานนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ในโคมโคมไฟหน้านะครับเป็นชิ้นเดียวนะครับข้างล่างนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ เสริมด้วย กรอบโครเมียมนะครับเพิ่มความหรูหราสไตล์แนวสปอร์ตนะครับภายในภายนอกจะเป็นสีขาวนะครับ แม็กก็จะเป็นแม็กขอบสิบห้านะครับเป็นแม็กอลลอยจากโรงงานนะครับก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับในตัวเป็นออโต้นะครับเวลาเปิดปิดประตูเป็นกุญแจรีโมทนะครับ พับอัตโนมัตินะครับพับเก็บเปิด มาดูภายนอกรอบๆของตัวรถ Mitsubishi Attrage นะครับ นะครับเป็นขนาดรถขนาดเล็กนะครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ คุ้มนะครับประหยัดน้ำมันไฟท้ายนะครับ โคมไฟจะดวงใหญ่นะครับเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่มองเห็นด้านผู้ที่ตามมาด้านหลังมองเห็นได้ชัดนะครับเวลาขับขี่ยามค่ำคืนนะครับหรือฝนตกนะครับ ด้านฝาท้ายก็จะมีคิ้วสแตนเลสนะครับ สติกเกอร์โลโก้ Attrage นะครับเป็นรุ่นยี่ห้อนะครับ เป็นยังไงครับสีสวยสะดุดตาครับขนาดเล็กประหยัดน้ำมัน เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับเดี๋ยวเรามาดู ชมภายในกันเลยนะครับของรุ่น Mitsubishi Attrage นะครับ เริ่มจากคอนโซลหน้านะครับจะเป็นคอนโซลสีดำนะครับ เคลือบพลาสติกเซรามิกนะครับสวยนะครับหรูหราแล้วก็พวงมาลัยสามก้านนะครับรุ่นนี้จะเป็น Airbag เอ บี เอส ถุงลมคู่นะครับ กุญแจจะเป็นกุญแจ smart นะครับ Push Start เหยียบเหยียบเบรกนะครับกดสตาร์ทได้ครับ ภายในจะเป็นวิทยุแอร์นะครับ แอร์ auto นะครับ ปรับอุณหภูมิเย็นนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีกระจกออมองข้างนะครับเป็นพับเก็บ auto นะครับ แล้วก็ปรับเลนเลือกเลน ปรับเลนด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับต้องเลือกเรามาดูภายใน ห้องเครื่องของรถ Mitsubishi Attrage นะครับ เรามาชมกันเลย ครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ เครื่องยนต์นี้ยังไม่เคย มีการแกะหรือซ่อมอะไรเลยนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามเช็คระยะตามปกติ ตามกำหนดศูนย์นะครับทุกหมื่นกิโลนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ ชมรีวิวของรถคัน Mitsubishi Attrage นะครับ ท่านที่หาอยู่นะครับเป็นรถสวยรถดีแน่นอนนะครับเป็นรถที่คัดเกรดนะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับ วิ่งได้ ห้าหมื่น กิโลนะครับ ตอนนี้รุ่นนี้จะประหยัดน้ำมันถึงยี่สิบกิโลต่อลิตรนะครับท่านผู้ที่หาอยู่นะครับราคาที่จับต้องได้นะครับ ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับออกรถที่ศูนย์บาทนะครับค่างวดผ่อนอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับแปดสิบสี่งวดนะครับตลอดอายุตลอดสัญญาเช่าซื้อเลยนะครับ ท่านที่สนใจนะครับโทรมาสอบถามหรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ หก นะครับ อ๊อดอ๊อดออโต้คาร์คัดทุกคันรับประกันดีเยี่ยมครับ